ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ซีรี่ย์ชุด สร้างรีสอร์ทหลังแรกนะครับ และนี่คือ Ep1 ครับ ในตอนที่ชื่อว่ารีสอร์ทต้นแบบรายได้ขั้นต่ำ 500,000 บาทครับ ผมจะมาเปิดเผยนะครับ กลยุทธ์นะครับ เคล็ดลับทุกอย่างครับในการสร้างรีสอร์ทของผมครับ แน่นอนนะครับ สไตล์ผมนะครับ เรื่องเงินเอาไว้ทีหลังนะครับ กลยุทธ์แล้วก็วิธีการการวางแผนมาก่อนเพื่อนๆที่อยากจะมีนะครับ อยากจะสร้างรีสอร์ทนะครับ ไม่ว่าจะตอนนี้เนาะหรือในอนาคตนะครับ ไม่อยากให้พลาดชมกับซีรีส์นี้นะครับ และแน่นอนครับเพื่อนๆที่ติดตามดู Boy Story Live อยู่ทาง YouTube นะครับ ก็จะได้ดูก่อน Facebook นะครับ ซึ่งผมก็จะทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงนะครับ ทุก EP ในการก่อสร้างเพื่อนๆเนี่ยจะได้สร้างรีสอร์ทหลังแรกอะ พร้อมไปกับผมเลยทีเดียวครับ
I choose you.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับไลฟ์นี้นะครับ ใครอยากมีรีสอร์ทแบบนี้นะครับไม่ว่าจะกำลังจะสร้างเนาะหรือว่ากอบอาชีพในบั้นปลายชีวิตนะครับอยากจะมีรีสอร์ทสักหลังหนึ่งเนี่ย วันนี้ ผมพามาดูรีสอร์ทที่นี่ครับ The Paskani ครับ ซึ่งอยู่ที่หัวหินเนาะเขาตะเกียบซึ่งเป็นรีสอร์ทนะครับที่ ผมเองเดี๋ยวผมจะมา แกะนะครับแกะโครงสร้างแกะรูปแบบของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับมันอยู่ที่หัวหินก็จริงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาไปทำที่ เชียงรายนะครับแล้วผมก็จะสร้างให้เพื่อนๆดูแบบทีละขั้นตอนนะครับทีละ step step กันไปเลยนะครับ วันนี้ผมมาดูต้นแบบเนาะถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็เป็น ไอเดียเนาะที่ผมดูแล้วแบบ โอเคอ่ะมัน work เลยมัน work ยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันนะครับกับรีสอร์ทนะครับ The Paskani นะครับหัวหินที่เขาตะเกียบครับ ซึ่ง เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละผมจะเอาแบบเนี้ยไปสร้างที่เชียงรายนะครับ ก่อนอื่นผมขอให้เพื่อนๆดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะ สร้างโรงแรมจะสร้างอพาร์ตเมนต์หรือว่าจะสร้างรีสอร์ทนะครับที่มีประมาณ 10 ห้องขึ้นไปเนาะอาจต้องดูตัวนี้ หม้อไฟนะครับไฟแรงสูงครับซึ่งไอเนี่ย โครงการ The Great Winter อะทำแบบ ผมแบบว่าเจ็บตัวมาทีเดียวครับไอตัวนี้แหละครับมาดูข้างในกันนะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับรีสอร์ทที่นี่นะครับ The Paskani Resort นะครับคือตั้งอยู่ที่เขาตะเกียบนะครับหัวหินนะครับตอนนี้ผมก็มาพักเนาะแอบปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะครับมาพักเพื่อจะ แกะรูปแบบของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ทางเข้ารีสอร์ทก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เดินไป19ครับแทบไม่ต้องเดินเลย ถึงทะเลเลยนะครับตรงเนี้ยโอ้โหทำเลแบบโอเคมากๆแล้วก็ที่ผมว่ามันเจ๋งอย่างหนึ่งเลยอ่ะของรีสอร์ทที่เนี่ยคือ รีสอร์ทหลังนี้นะครับใช้พื้นที่อ่ะ แบบว่าโคตรคุ้มอ่ะใช้พื้นที่แบบคุ้มมากอ่ะที่ดินยิ่งแพงๆอยู่นะครับแต่รีสอร์ทแห่งเนี้ยดูหน้ากว้างก็ไม่เท่าไหร่นะครับ หน้ากว้างก็ประมาณเนี้ยครับ ประมาณรั้วไม้เนี่ยครับ มาถึงตรงนี้ครับหน้ากว้างไม่เท่าไหร่แต่ เขาออกแบบดีไซน์มาใช้พื้นที่แบบว่าคุ้มแบบสุดๆนะครับก็คือเป็นรีสอร์ทเนาะผมก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่ดินขนาดเนี้ยมันยัดได้ประมาณ30ห้องเลยทีเดียวนะครับพื้นที่อ่ะยัดไปได้ไงไม่รู้แถมจอดรถได้18คันครับจอดรถทั้งหมดได้18คันซึ่ง โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จอดรถนะครับใครที่แบบ ดีไซน์ที่จอดรถหรือว่ายังไงอ่ะก็อยากให้เป็นไอเดียเนาะอีกอย่างหนึ่งคือหน้าของรีสอร์ทอ่ะมันกว้างแค่นี้ก็จริงนะครับแต่เขาก็ ไม่ได้ยอมที่จะสูญเสียนะครับพื้นที่หน้ารีสอร์ทนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เนาะที่แบบเอาไว้โชว์แขกอ่ะแทนที่จะเอามาจอดรถอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเห็นแต่ละโรงแรมแต่ละรีสอร์ทเนาะทำอย่างนั้นนะครับแต่เขาเอาไป จอดไว้ข้างหลังนะครับ จอดไว้ข้างหลังไม่พอนะครับ ยกสูงขึ้นมาด้วยครับจอดได้18คันแบบโครงสร้างแบบโหดมากๆเลยนะครับโครงสร้างของรีสอร์ทแห่งนี้ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนจนแบบ ผมอ่ะต้องเดินทางมาแกะกันเลยทีเดียวนะครับ The Paskani Resort นะครับ เดินเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือทางเข้าทางจอดรถก็คือเข้าทางนี้แหละ ครับใครอยากมีรีสอร์ทแบบนี้นะครับผมว่า ใส่ไอเดียเข้าไปอ่ะแล้วก็มาดูไอเดียกันนะครับก็ ไม่ยากนะครับในการที่จะ สร้างจะทำขึ้นมานะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะที่นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องอาหารนะครับ ห้องอาหารแล้วก็ประตูทางเข้า reception นะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ ใครที่จะเอาไอเดีย วันนี้ ผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่า คอนเซปต์ไอเดียการทำรีสอร์ทอะมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินเลยไปก่อนจากห้องอาหารนะครับ มาถึงที่จอดรถก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงหลังตึกนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้มีสระว่ายน้ำเนาะ2สระนะครับ ที่จอดรถก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นที่จอดรถเปล่าๆนะครับ ยกสูงขึ้นไปด้วยนะครับโอ้โหโครงสร้างอ่ะอย่างโหดครับ โครงสร้างอย่างโหดเลยทีเดียวใคร จะมาดูก็มาดูได้นะครับ ซึ่งเขาใช้ พื้นที่ดินเนาะผมว่าคุ้มมากๆเลยในการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ขึ้นมานะครับ นี้ก็จะเข้าไปทางประตู reception นะครับ เพื่อนๆคนไหนจะทำรีสอร์ทนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ ไลฟ์นี้ผมจะมาแกะ ไอเดียจากรีสอร์ทตัวนี้นะครับ เอาไปทำที่เชียงรายนั่นแหละ ยกหัวหินไปเชียงรายเลยอย่างโหด มาดูกันว่า รีสอร์ทแห่งนี้มีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นห้องอาหารนะครับ ภายในห้องอาหารครับ มาดูว่ามันจะมีทีเด็ดอะไรเนาะรีสอร์ทตัวเนี้ย ซึ่งทำให้เราอ่ะ มีไอเดียนะครับ มีแบบ มีความคิดในการลงทุนอ่ะที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะ เราจะแบบใช้แบบ1 บวก 1ไม่เท่ากับ2นะครับ1 บวก 1อ่ะ ต้องได้มากกว่า2นะครับ ต้องได้เป็น10เป็น20นะครับ ถึงจะน่าที่จะลงมือทำนะครับ นี้ผมขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมขึ้นมาข้างบนของรีสอร์ทแห่งนี้ แทมแทมแทม หันซ้ายก็จะเป็น เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทะเลนะครับ หมุนมาเรื่อยๆนะครับ ทีเด็ดของรีสอร์ทแห่งนี้ก็คือ ฟืบ ตรงนี้ครับผม รีสอร์ทแห่งนี้เขาดีไซน์ภายใต้ คอนเซปต์นะครับของหมู่บ้านชาวประมงนะครับ แล้วก็ใช้สีขาวนะครับ แล้วก็สลับกับสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ที่สำคัญสำคัญเลยอ่ะที่ผมจะมาดูก็คือ เนี่ยครับเขามีห้องนะครับ ห้องแบบที่เรียกว่าเป็น pool access เนาะ pool access ก็คือ ออกจากห้องมาเนี่ยแล้วก็สามารถเนี่ยที่จะเข้าถึงสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ เป็นการพักผ่อนแบบครอบครัวนะครับ ซึ่งการเดินทางท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ครอบครัวมาสนุกสนานกันเนี่ยแล้วความเป็นส่วนตัวได้นะครับฮิตมากเลย ห้องที่ผมจองอ่ะก็จะอยู่ตรง นู้นนะครับ ห้องที่เปิดไฟห้องนู้นครับ แน่ก็จะเห็น ภรรยาผมนะครับ นั่งชิลอยู่นะครับ ห้องของผมก็ที่จองมาวันนี้ก็เป็น Pool Access เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวยังไงจะเอา ไอเดีย Pool Access แล้วก็ต้องมานอน Pool Access นี่แหละ ถึงจะได้ไอเดียนะครับ อ้าว Data รอว่ายน้ำอยู่ครับ เนี่ยครับก็จะเป็นห้องที่เป็น หน้าติดกับ Pool Access เลยนะครับ มีทางเข้าข้างหลังห้องนะครับ แล้วก็สามารถเนี่ยที่จะ Access เข้า ตัว Pool ได้เลยนะครับ ซึ่ง ปกติเนาะเราก็จะ เห็นแต่พวกพูลวิลล่านะครับพูลวิลล่าก็คือใช้ เป็นสระว่ายน้ำสระเดียวนะครับ ต่อวิลล่าหนึ่งหลังนะครับ มันก็ดูโอเคนะครับ มันก็ดูโอเค มันก็ขายได้แหละ แต่ว่า คือ สระว่ายน้ำมัน ค่อนข้างแพงไงราคาของ สระว่ายน้ำนี่ครับ ค่าอุปกรณ์ค่าอะไรต่างๆเนี่ยครับ แถมปัจจุบันนะครับ กระแสที่เป็น กระแสสุขภาพเนาะกำลังฮิตด้วยครับ ก็คือต้องเป็นสระเกลือด้วยนะครับ คือว่าถ้าสระเกลือเนี่ยก็จะดูแลยากขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครจะสร้าง พูลวิลล่าผมว่าสร้างแบบนี้เลยดีกว่าครับ ก็คือเป็น Pool Access ครับ เห็นไหมครับ Access จากหน้าห้องเข้ามาสระว่ายน้ำได้เลยครับ ครอบครัวคุณนี้เนี่ยเด็กๆนี่จะเกรียวกราวสุดๆนะครับ สุดๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นการใช้สระว่ายน้ำที่คุ้มค่าเนาะคือมันใช้ร่วมกันไง คือมันมีการใช้สระว่ายน้ำร่วมกันนะครับ ดีกว่าที่หนึ่งสระหนึ่งหลังเนาะมันก็จะเปลืองนะครับ เปลือง ตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้วนะครับ แล้วก็ตอนดูแลระยะยาวนะครับ ก็จะ สิ้นเปลืองตรงนี้ไปอีก อันนี้ก็จะเป็นการใช้สระว่ายน้ำ สระเดียวเนาะลากยาวเลยครับ เป็น Pool Access ครับ ตัวนี้ครับ ไอเดียตัวนี้ เจ๋งเลยทีเดียวครับ ก็คือ1 บวก 1นะครับ ไม่เท่ากับ 2 อย่างแน่นอนครับงานนี้ โอเคครับ นี้ก็จะอยู่บริเวณชั้น 3 นะครับของโรงแรมนะครับ ชั้น 2 นี่คือข้างล่างนะครับ ติดสระว่ายน้ำส่วนชั้น1อ่ะจะเป็นลานจอดรถนะครับ ซึ่งยกสูงขึ้นมานะครับ โครงสร้างก็อย่างโหดนะครับ ใครจะดูเป็นไอเดียในการสร้างรีสอร์ทนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนเยอะเนี่ย แล้วก็ แบบใช้พื้นที่ใช้ที่ดินเนี่ยคุ้มเนี่ย มาดูที่นี่ได้เลยครับ ลองมาดูมานอนเลยครับ หน้าน่าจะกว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ หน้าแต่ละห้องซึ่งผมเนี่ยเตรียม ตลับเมตรมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวผม แน่นอนครับ ผมวัดไปแน่นอนครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูในห้องผมนะครับ ในห้องผมที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นห้องที่แบบ เป็น Pool Access เนาะแน่ก็จะเห็น Data เย้ รอเล่นน้ำอยู่นะครับ รอคุณพ่อไลฟ์เสร็จนะครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียดในไลฟ์ตัวนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเล่นน้ำกับลูกชายแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Pool Access เนาะแตกต่างจาก Pool Villa นะครับ คือมันจะใช้ทรัพยากรสระน้ำอ่ะคุ้มกว่า คือสระเดียวเนี่ยใช้ร่วมกันไปเลยครับ หลายๆห้องครับ ไม่ต้องไปแบบเหมือนพูลวิลล่าหนึ่งหลังหนึ่งห้องนะครับ ก็คือเปลืองนะครับ อันเนี้ยลากยาวไปได้หลายห้องเลย แล้วก็การที่เราสามารถ access ได้ถึงสระว่ายน้ำนอนใกล้ชิดสระว่ายน้ำอะไรเนี่ยมันโอเคครับ มันดูดีดูขายได้ราคาดีครับ แพงกว่าโรงแรมปกติรีสอร์ทปกติแบบเยอะมากเลยเนาะเพียงแค่คุณใส่ไอเดียเข้าไปนิดหนึ่งอ่ะก็จะสุดยอดมากเลยครับ เนี่ยสไตล์นี้ครับ สไตล์ชาว ocean เนาะชาวหมู่บ้านประมงนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ฉาบไม่ต้องเรียบนะครับ ใช้ความดิบๆนี่แหละครับ แต่ว่าการที่เราจะใช้ผนังอย่างเงี้ย คือเราต้องคุมโทนเนาะคุมโทนของโครงการครับให้อยู่ครับ คือตอนเราทำโครงการอ่ะ เราจะพบกับปัญหานะครับว่าอะไรอะไรเนี่ย ก็แบบดีไปหมดอ่ะ อยากใส่อยากเอาเข้ามาเยอะไปหมดนะครับ อะไรก็สวยไปหมดสุดท้ายแล้วอ่ะ มันคุมโทนไม่ได้ครับ มันสวยก็จริงนะครับ แต่ว่ามันดูแบบดูไม่ไปโทนเดียวกันนะครับ อย่างรีสอร์ทแห่งนี้ก็ เนี่ยครับ ใครที่จะสร้างรีสอร์ทนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมี interior exterior ที่เก่งอะไรมากมายนะครับ คุณเองครับ คุณก็สามารถที่จะเป็นทั้ง interior exterior ได้นะครับ วิธีง่ายที่สุดนะครับ ที่จะทำขึ้นมาก็คือไป Copy ครับ ไป Copy เลย ไป Copy ของคนอื่นมาเลย แต่ว่าแต่ครับ ถ้าคุณ Copy มาเนี่ย คือมันก็จะทำได้ไม่เหมือนเขา100%ใช่ไหมครับ ยังไงก็ไม่มีทางเหมือนแน่นอนนะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะได้ของใหม่ๆอ่ะสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมาบนโลกนี้นะครับ คุณต้องเอาของอย่างครับ อย่างน้อยนะครับสองอย่างนะครับ มารวมกันครับ เอาคอนเซปต์สองอย่างที่มันเข้ากันได้เนี่ย มารวมกันนะครับ ก็จะเป็นของที่แตกต่างกับคนอื่น แล้วก็เป็นสิ่งใหม่นะครับ ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ ทางเดินในรีสอร์ทแห่งนี้ก็ง่ายๆเนาะก็ไม่ได้ต้องดูแลความสะอาดหรืออะไรกันมากนะครับ ถือว่าเป็นรีสอร์ทอะที่ผมจะเอาไปเป็นต้นแบบเนาะที่จะเอาไปทำนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ คือ next project ของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ที่จอดรถครับ จอดได้ 18 คันครับ ดูครับ อย่างโหด ใช้พื้นที่ที่ดินคุ้มมากข้างบนก็เป็นสระว่ายน้ำกับห้องพักนะครับโหดมากจริงๆยิ่งโครงสร้างเนี่ยโอ้โหผมอยากให้เห็นแบบโครงสร้างเนี่ยอย่างโหดครับ <laughs> โครงสร้างเนี่ยโหดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องผมนะครับห้องผมวันนี้เป็น Pool Access นะครับห้อง A212 นะครับ ผมจะพาไปดูกันว่า ข้างในอ่ะคือเขาคุมโทนข้างนอกเรียบร้อยแล้วไงข้างในก็แบบ ไม่ต้องอะไรมากกันเนาะข้างในก็แบบ ดูละไอเดียประหยัดใช้ได้เลยครับอันนี้หน้าห้องผมเนาะจะติดกับสระว่ายน้ำนะครับส่วนหลังห้องเนี่ย ก็จะมีทางเข้าอย่างนี้นะครับ ทางเข้าประตูเข้าหน้าห้องครับแล้วก็ต่อจากประตูอ่ะก็จะเป็น นี่ครับ ใช้ อิฐก่อนะครับแล้วก็ทำเป็นที่นั่งอย่างนี้เลยครับก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้เนาะ มันสามารถล็อก ผมจะให้ดูนะครับ มันสามารถล็อกความเป็นส่วนตัวได้ด้วยครับคือปลอดภัยด้วยครับ คือตรงนี้เป็นไอเดียได้เลยเนาะถ้าเราปล่อยแบบโล่งๆเนี่ยไม่มีไอตัวเนี้ย ไม่มีไอตัวเนี้ยก็จะ ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยกับห้องเรานะครับดูแบบใครๆก็เข้าถึงเนี่ยแต่พอ จัดนิดนึงอย่างเงี้ยพลิกนิดเดียวนะครับกลายเป็นว่า รู้สึกสีเขียวครับรู้สึกปลอดภัยขึ้นนะครับแล้วก็ ผลตอบแทนน่ะโหไม่เลวเลยทีเดียวนะครับราคาถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนาะก็จะประมาณเกือบ 5,000 บาททีเดียวครับผม แบบว่า เที่ยวด้วยกันนะครับก็3,000 กว่าบาทก็เป็นดีนะครับที่ผมจะได้มาเอาไอเดียนะครับจากรีสอร์ทแห่งนี้ไปสร้างเองนะครับซึ่งหวังว่าจะ ได้ไอเดียเพื่อนๆด้วยเนาะเดี๋ยวทำให้ดูเป็น step by step เลยครับสำหรับ next project ของผมนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับก็ผมก็มี community เล็กของผมเนาะเป็นเพจที่ชื่อว่า ที่ไลฟ์นะครับก็เป็น YouTube นะครับ ที่ชื่อว่า ที่ไลฟ์กันว่า คนที่ติดตามทาง YouTube เนาะจะได้ดูก่อนนะครับเพราะมันลงคลิปง่ายกว่านะครับ ก็ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นห้องภายในนะครับอันนี้แต่งชุดว่ายน้ำรอแล้วนะครับลูกชายครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอน แผ่นห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่ก็ง่ายๆนะครับใช้เคาน์เตอร์ก่อนะครับ ใช้การก่อเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับไม่ต้อง built-in เลยครับ ใช้ เคาน์เตอร์ต่ออย่างนี้เลยครับก่อไปแล้วก็ ตรงเนี้ยโซฟาตรงเนี้ยก็ใช้เบาะนะครับ ใช้เบาะแต่ว่ามันโอเคอ่ะ มันเล่นมันดูดีมากแบบ ประหยัดมากเลยนะครับข้างในเนี่ยแต่ก็ดูดีด้วยนะครับ นี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ เปิดสามารถเปิดออกไปได้เนาะเป็น Pool Access ครับ เย้ เป็น Pool Access ครับ สามารถแบบลงไปเล่นน้ำจากในห้องได้เลยนะครับซึ่ง มากๆเลยนะครับ เด็กครอบครัวก็ชอบมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะ มานั่งกินเนาะมานั่งชิลอะไรกันตรงนี้ได้นะครับ แนวสไตล์ครอบครัว เนี่ยครับ โอเคครับ คือ ก็โอเคมากๆครับสำหรับสไตล์นี้นะครับ เตียง ก็เป็นปูนใช่ไหมบอย โอ้ใช่ครับ ใช่ครับ เตียงก็เป็นปูนทุกอย่างเป็นปูนครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in เลยนะครับ แบบว่า โอ้ โครงการ The Great Winter ของผมอ่ะก็เจ็บตัวไปกับ built-in น่ะ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาดูที่นี่แล้วว่า built-in เนี่ยไม่เห็นสักชิ้นเลยนะครับ built-in เนี่ยไม่เห็นสักชิ้นเลย แล้วก็ ทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ แล้วก็ขายได้ราคาซะด้วยครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่งครอบครัวนะครับ ที่เล่นกันอยู่สนุกสนานเลยก็ เอา ของกินนะครับ มาปาร์ตี้กันตรงนี้นะครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวสไตล์ครอบครัวนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์นี้เลยทีเดียวนะครับ นี้ก็จะ ให้เห็นในห้องเนาะจาก ตรงนี้ นี่คือ ในห้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ เตียงเนี่ย ก็จะเป็นก่อหมดเลยนะครับ เตียงเป็นปูนเลยครับ เอาที่นอนวางเฉยๆนี่แหละ ใช้ดีไซน์นะครับ ใช้ไอเดียเข้าไปเอานะครับ โอ้โห สบายเลยนะครับ <laughs> ซึ่งการที่ ผมได้เรียนรู้มาเนาะอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากได้ อะไรอ่ะ ก็ต้องเอาตัวไปคลุกกับสิ่งนั้นเยอะๆนะครับ วงเล็บเยอะๆนะครับ อยากได้รีสอร์ทแบบนี้ก็ต้องลองมานอนรีสอร์ทแบบนี้นะครับ ก็คือ ความจริงอ่ะ เรา คนส่วนมากอ่ะมักจะไม่ยอมเสียนะครับ แต่ว่า ในบางสถานการณ์อ่ะเราก็ต้องยอมลงทุนนะครับ ยอมเสียนะครับ เราถึงจะได้ไปต่อนะฮะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมาก กระตุกนะครับ กระตุกเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ แถวนี้ นี้พาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ ไม่มี built-in เหมือนกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ แต่ว่า คอนเซปต์ได้นะครับ คุมโทนของที่นี่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าไปอาบน้ำก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะก็กว้างครับ ดีงามครับ ก็กว้างครับ ห้องอาบน้ำก็กว้างครับ เป็น rain shower นะครับ เป็นงานทองเหลือง ตัวนี้เราสามารถ สั่งมาจากจีนได้นะครับ AliExpress ช่วยได้นะครับ ผมมาเที่ยวรีสอร์ทเนี่ยก็พาครอบครัวมาเที่ยวด้วยนะครับ แต่ว่า นอกเหนือสิ่งอื่นสิ่งใดเลยนะก็มาดูด้วยนะครับ ก็คือชอบความเป็น Pool Access นะครับของโครงการนี้นะครับ ซึ่งผมจะเอาไปสร้างที่เชียงรายต่อไปนั่นเองนะครับ ผมก็เลยต้องมาจับมาวัดมาดูของจริงๆนี่แหละว่า เขาสร้างกันยังไงนะครับ ก็จะดีกว่าตอนเราดูทางเน็ตเนาะโอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นน้ำกับเจ้าตัวเล็กก่อนนะครับ เพราะยอดเย็นแล้ว <laughs> รอผมอยู่นานแล้วผมก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่วัดนู่นวัดนี่นะครับ ดูเต็มเลยเก็บรีสอร์ทแห่งนี้ก็ น่าจะเก็บรอบเดียวก็น่าจะหมดเนาะก็อาจจะต้องไม่มาซ้ำอีก ก็อาจจะต้องไปหาที่อื่นมาประกอบกัน แล้วก็ เอามารวมกันนะครับ เป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับ เป็นของสิ่งใหม่ในโลกนี้ขึ้นมาครับ ไม่ซ้ำกับคนอื่นแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะ ไปดูจากคนอื่นมาก็ตามนะครับ โอเคครับสำหรับ เพื่อนๆน่ะ ก็จะพบกับโครงการของผมนะครับ โครงการแบบเนี้ยปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะ เริ่มก่อสร้างกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโครงการรีสอร์ทเนาะ อันแรกก็เป็น The Gate Winter ก็เป็น hotel นะครับ เป็นโรงแรมเป็นห้องห้องอันนี้ก็จะ ทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ก็ จะ มาเอาสไตล์นี้แหละ ไปใช้ที่บ้านนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ